แล้วแอบถามเขาว่าเขาว่าเอาสูตรมาจากไหน เขาบอกว่าเขาคิดเองเขาไปดู
คิดสูตรแป้งเอง
เออเขาไป
แล้วเส้นของเรามันเหมือนที่อื่นไหมครับ
เหมือนพี่มันจะเหนียวกว่า
ไม่ต้องอะไรคน
แล้วไหนอ่ะนี่เอ้ยนี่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 
อ่า
เหมือนพาสต้าเลยอ่ะเหมือนทำเส้นเลยอ่ะ
ฉันเห็นเขาทำอย่างนี้ เออ
พอแล้วมั้งเสร็จแล้วเราไปต้มกันนะครับผม
ใช่ เธอเวลาถ้าเธอซื้อกลับบ้านอ่ะเขาจะให้อย่างนี้เธอไป
ให้อย่างนี้แล้วไปต้มเองต้มประมาณกี่นาทีครับ
ใช่ ประมาณ5-6 นาทีครับเวลาต้มเสร็จแล้วก็น้ำใบเตยเทลงไปให้มันดูด
เออ
น้ำ
อะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีความหอมของใบเตยเข้าไป
ให้ดูดซึมน้ำใบเตยเข้าไปด้านใน
ได้อันนี้สิงคโปร์ปกติพี่ original
แล้วที่สิงคโปร์มีแบบนี้ไหม
ไม่มีนะ
สิงคโปร์รู้ไหมเขารู้ไหมว่ามันมีอะไร
หน้าโรงหนังสิงคโปร์เมื่อก่อน
จริงปะเนี่ย
มีความรู้อ่ะคนนะ
อุ้ยคุณมีความรู้อ่ะ
อร่อยนะ
เห็นปะ
เส้นมันจะหนึบกว่าลอดช่องแบบทั่วไปมันหนึบหนึบอ่ะ
น่ะ
แล้วตัวน้ำอันเนี้ยหอมมันหวานน้อย
เมนูหนึ่งอะไรที่ชาเย็นอ่ะ
ลอดช่องชาไทย
นี่คือลอดช่องชาไทยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะคือแทนที่จะกินแบบชานมไข่มุกก็มากินชานมลอดช่อง
อะไร ทำไม
ลอดช่อง
สิงคโปร์
ใช่
ใช่ก็ชอบชาไทยร้านนี้เราก็เลยไปเอาชาไทยเขามา
เหมือนกินชานมไข่มุก
ใช่
แต่มันจะหนึบกว่านะหนึบคนละแบบ
กะทิอันนี้จะเป็นตัวกะทิมันไม่อบใช่ก็จะ
ไม่อบควันเทียน
ไม่อบควันเทียนใช่ค่ะจะไม่ลอยควันเทียน เขาจะให้เป็นกลิ่นตัวหอมกะทิแต่ว่าเป็นมะพร้าวชูขึ้นมา
กลิ่นตัว
สดชื่นนะ